นี่เอาแค่สางใบพอครับมื้อนี้ จั่งมาแต่งหญ้าแต่งหยังอีกทีหนึ่ง สางใบออกแล้วก็เป็นตาเบิ่งครับ อ้อยคั้นน้ำ สวนผสมครับ ส่วนซีกทางพี้เดี๋ยวไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเฮ็ดต่อ รอฝนตกก่อนครับ มันค่อยเฮ็ดง่าย ที่มันซุ่มมันหยัง เล็มหญ้าเล็มหยังก็ง่ายนะครับ พอสางใบสางออกมันก็โล่งก็ย่าง ถ้าไม่ได้ก็ใส่รองเท้าบูทนะครับ ย่างเข้ามา ก็มีขี้เข็บแมงงอด มันไม่หลบอยู่ใต้ใบอ้อยจั่งซี้ล่ะ พอสางมาแล้วมันก็ร่มรื่น สดชื่นไป มีฮ่มให้บัง เย็นสบายดีครับมื้อนี้ บ่ฮ้อน อนาคตก็ผู้ใดสนใจอยากได้พันธุ์อ้อยก็จะแบ่งขายให้อยู่ครับ ราคาก็ตามราคาตลาดกลางนั่นแหละ ที่เขาขายกันครับ